มีอยู่ท่อนหนึ่งนะครับที่เราทุกคนได้ฟังก็ตามคาดการไว้นะครับก็คือรักษาตำแหน่งหลักของสหาย ก็คือหมายถึงว่าสีจิ้นผิงนั่นแหละในพรรคคอมมิวนิสต์นะครับแล้วก็
ครับ
อย่างเด็ดเดี่ยวในคณะกรรมการกลางและในพรรคโดยรวม
อืม
และสนับสนุนอำนาจของคณะกรรมการกลางและความเป็นผู้นำแบบรวมศูนย์ซึ่งฟังแค่นี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วแหละนะครับ ว่าถ้าไม่มีอุบัติเหตุอะไรจริงๆนะครับก็คงจะเป็นไปตามนี้
ครับ
นี่คือบทสรุปช่วงหนึ่งของมติประวัติศาสตร์ที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับที่อาจารย์ภากร กัจฉลีหรืออ้ายจงอาจารย์ประจำภาควิชาการตลาดคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่สรุปมาให้เราได้ฟังกันและสะท้อนให้เห็นว่ามติประวัติศาสตร์ครั้งนี้เป็นการเปิดอีกประตูเพื่อให้สีจิ้นผิงเป็นผู้นำจีนต่อไปจนหลายคนมองว่าสีจิ้นผิงอาจเป็นผู้นำจีนไปตลอดชีวิตก็เป็นได้ มติประวัติศาสตร์หรือ Historical Resolution มีความสำคัญมากในการเมืองจีนนะครับโดยตลอดช่วง 100 ปีของพรรคคอมมิวนิสต์จีนมีการออกมติประวัติศาสตร์ออกมาเพียงแค่ 3 ครั้งเท่านั้นและครั้งล่าสุดที่เพิ่งออกมาในยุคของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นครั้งที่ 3 วันนี้ผมจอมพล ดาวสุโขและ WORLD WHY Brief ก็เลยจะมาสรุปเรื่องมติประวัติศาสตร์ให้ฟังกันนะครับว่ามันคืออะไรแล้วทำไมมติประวัติศาสตร์ถึงมีความสำคัญขนาดนั้นวันนี้เรายังพูดคุยกับอาจารย์ภากร กัจฉลีหรืออ้ายจงนะครับวิเคราะห์กันนะครับว่ามติประวัติศาสตร์ที่ออกมาล่าสุดนั้นจะสะท้อนถึงทิศทางการเมืองจีนในอนาคตอย่างไรบ้างก่อนอื่นเราไปทำความเข้าใจถึงมติประวัติศาสตร์ก่อนนะครับบางคนมองว่ามติประวัติศาสตร์คือการเขียนประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการของพรรคคอมมิวนิสต์จีนรวมทั้งยังกำหนดทิศทางในอนาคตของจีนด้วยว่าจะเดินหน้าไปทางไหน แม้จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของประเทศแต่ก็ไม่ใช่ว่ามติประวัติศาสตร์จะออกมาจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนบ่อยๆนะครับที่ผ่านมามีมติประวัติศาสตร์จากพรรคคอมมิวนิสต์จีนเพียง3ครั้งเท่านั้นทำให้ในแต่ละยุคที่มติประวัติศาสตร์ออกมาผู้นำจีนในยุคนั้นก็จะได้รับการยกย่องให้เป็นผู้นำจีนที่ยิ่งใหญ่ไปโดยปริยาย อธิบายให้เข้าใจง่ายแบบนี้ครับถ้าเราย้อนไทม์ไลน์การปกครองของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเราอาจจะเห็นยุคสมัยการปกครองของผู้นำ5คนหลักได้แก่เหมาเจ๋อตุงเติ้งเสี่ยวผิงเจียงเจ๋อหมินหูจินเทาและผู้นำคนปัจจุบันคือสีจิ้นผิง แต่มติประวัติศาสตร์นั้นถูกประกาศในยุคของผู้นำ3คนเท่านั้นครับคือเหมาเจ๋อตุงเติ้งเสี่ยวผิงและล่าสุดก็คือในสีจิ้นผิง ที่ผ่านมามติประวัติศาสตร์ถูกมองว่าเป็นเครื่องมือสำคัญของผู้นำจีนนะครับในการให้ความสำคัญหรือว่ายอมรับความผิดพลาดต่ออะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นเพื่อให้สังคมจีนได้เข้าใจตรงกันครับอย่างเช่นมติประวัติศาสตร์ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในยุคของเหมาเจ๋อตุงครั้งนั้นชัดเจนนะครับว่าเป็นการประกาศศักดาว่าเหมาเจ๋อตุงคือผู้มีอำนาจตัวจริงหลังเกิดการช่วงชิงอำนาจขึ้นมา หรือว่ามติประวัติศาสตร์ครั้งที่ 2 ที่เกิดขึ้นในยุคของเติ้งเสี่ยวผิง ในครั้งนั้นหลายคนก็ไปจับประเด็นในบางช่วงบางตอนที่ออกมายอมรับอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าการปฏิวัติวัฒนธรรมในช่วงของเหมาเจ๋อตุงคือความผิดพลาดของจีน แต่ในมติประวัติศาสตร์ครั้งล่าสุดที่เพิ่งออกมาในยุคของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้น อาจารย์ภากรระบุนะครับว่าอาจจะมีความแตกต่างจากมติประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นครั้งก่อนหน้า เพราะดูเหมือนว่าเนื้อหานั้นจะเน้นไปในทางให้ค่านโยบายของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง รวมทั้งประธานาธิบดีคนก่อนหน้าเป็นหลัก โดยที่แทบจะไม่มีเนื้อหาที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการยอมรับความผิดพลาดถึงสิ่งที่จีนทำขึ้นในอดีตเลย
สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่มีการพูดถึงในส่วนของบทเรียน
อืม
ทางที่ไม่ดีในก่อนหน้านี้นะครับไม่เหมือนกับมติครั้งประวัติศาสตร์ตอนที่สมัยเติ้งเสี่ยวผิงตอนนั้นคือมีการพูดถึงบทเรียนในด้านที่ไม่ดีอะไรบางอย่างของในส่วนของสมัยเหมาเจ๋อตุงแต่ในส่วนของที่เพิ่งออกมาล่าสุดของสีจิ้นผิงเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นการพูดถึง ในแนวทางที่ดีซึ่งสนับสนุนในส่วนของการพัฒนาพรรคคอมมิวนิสต์นะครับผม
การออกมติประวัติศาสตร์ในยุคของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงทำให้หลายคนฟันธงตรงกันแล้วแหละครับว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมีความต้องการที่จะสืบทอดอำนาจ โดยเขาอาจดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีจีนไปจนถึงตลอดชีวิต ซึ่งจริงๆแล้วสัญญาณการสืบทอดอำนาจของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะครับ โดยในปีนั้นจีนได้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยกำหนดให้ผู้ที่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีจีนไม่จำเป็นต้องยุติบทบาทหลังครบวาระที่ 2 ครับ ซึ่งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกำลังจะครบวาระที่ 2 ในปี 2023 นี้ ไม่เพียงแค่นั้นครับ หลายคนยังมองว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกำลังพยายามที่จะเทียบชั้นเหมาเจ๋อตุง ผ่านการใช้นโยบายที่รวมศูนย์แล้วก็เชิดชูตัวบุคคลมากขึ้นนะครับ หลังจากที่ผ่านมาผู้นำจีนตั้งแต่ยุคของเติ้งเสี่ยวผิงเป็นต้นมาเนี่ยพยายามที่จะกระจายอำนาจมากขึ้น แล้วก็ลดการให้ความสำคัญกับตัวบุคคลลงไป ส่วนทิศทางของจีนภายใต้สีจิ้นผิงหลังจากนี้อาจารย์ภากรหรือไอ้จงมองว่ารัฐบาลจีนอาจเข้าไปควบคุมกลไกทางเศรษฐกิจและสังคมในประเทศมากขึ้นครับ เห็นได้จากมาตรการในระยะหลังตั้งแต่การควบคุมธุรกิจขนาดใหญ่ เช่นอาลีบาบา หรือการบังคับใช้มาตรการสังคมเกี่ยวกับเยาวชน ส่วนท่าทีของจีนกับนานาชาติจะมีความร่วมมือกันมากขึ้น ควบคู่ไปกับแนวทางที่อาจดูแล้วแข็งกร้าวมากขึ้นเช่นกันนะครับ เนื่องจากมีความเป็นไปได้ว่านี่จะเป็นทิศทางชาตินิยม เพื่อให้ประชาชนจีนในประเทศ ภูมิใจกับการเป็นคนจีนที่เคยเติบโตจากชาติที่ถูกรังแก จนในวันนี้เป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่
ท่าทีของสีจิ้นผิงนะครับคือถึงแม้ว่าทางตะวันตกจะมองว่าเป็นท่าทีที่แข็งกร้าวแต่ในมุมของคนจีน นะครับผมอาจจะไม่กล้าบอกว่าคนจีนทั้งหมดเพราะเราก็ไม่รู้ว่าใครคิดยังไงบ้างนะครับแต่เท่าที่สื่อออกมานะครับก็คือเขาก็ภูมิใจในสิ่งที่
ครับ
ผู้นำเขาทำเหมือนกับเป็นการพราวนะครับว่าภูมิใจที่ประเทศของเขาเนี่ยนะครับจากประเทศที่เคยโดนดูหมิ่น นะครับจากประเทศที่เคยโดน
ค่ะ
เหมือนว่าโดนแบบโดนพุโดนละทิ้งอะพูดง่ายๆ
ครับ
กลับกลายมาเป็นในส่วนของประเทศที่มีอิทธิพลนะครับกำลังที่จะต่อสู้กับในส่วนของมหาอำนาจอย่างอเมริกาได้
อืม